สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ บรรยากาศยามบ่ายๆครับตรงนี้ ที่บ้านหนองคู บรรยากาศแบบ สบายๆครับบ่มีแดดครับมื้อนี้ ก่อนอื่นก็ฝากพี่น้องเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับฝากติดตามนำเด้อครับบ่ว่าสิเป็น YouTube เป็นเพจครับ ทางเพจก็ ที่เพิ่นข้อความมาก็ยังบ่ทันได้เบิ่งครับ มีหลายอยู่ครับ เดี๋ยวสิเบิ่งข้อความในเพจอยู่ครับ สำหรับ พ่อๆแม่ๆที่โอนมาลัยมาให้ครับ ก็ จะ เฮ็ดเป็นมาลัยรวมวันเกิดครับ แต่ว่ายังบ่ทันได้เข้าไปอ่านก็มีครับ เดี๋ยวลองเบิ่งก่อนมีหลายบ่ เอ้า อิหยังน้อนี่บัดนี้
ฮะ
พระเอกหมอลำ ใจเกินพันฟิล์มอิหยังนี่
มัน
<laughs> ว่าแนวใดนี่เดี๋ยวๆๆบ่แม่น
มันใจเกินร้อยบ่
ใจเกินพันเกม
เดี๋ยวซูมให้เบิ่งก่อน
แบบใดอีกพ่อ
นี่ พระเอกหมอลำใจเกิน พันฟิล์ม เพิ่นคือเป็นตาหัวแต่ข้อความเพิ่น ถ้ายอมรับผมเป็น เห็นเป็นลูกเขยให้
อีก
แล้วถ้าว่างให้น้องอุ๋งอิ๋งโทรมาเล่นนำผมหน่อยครับ <laughs> เอามาเสืออีกมาเบิ่งเด้อ
ใส่ ใส่ ใส่พ่อเอก
เอาอีกมาดูมาดู
เอามาได้พ่อใส่ผมเบิ่งน้ำแน่
เอาอีหลีตัวน่ะ
แม่นอยู่บ่ ใส่
<laughs>
อุ๋งอิ๋งมีผู้บ่าวแล้วติ
ไปรับมีผู้บ่าว
นี่มีผู้คือบ่บอกพ่อ
แม่นบ่ล่ะอีหลีตัวล่ะ
แม่นบ่
ลองโทรไปบ่
อุ๋งอิ๋งเดี๋ยวเบิ่งเขาเป็นผู้ใดนั่น นั่น
พอลองโทรไปเบิ่ง
เอาอีหลีตัวล่ะดิ เห็นบ่ล่ะ
โอ้ย
เอ้า
อุ๋งอิ๋งเล็กมีผู้บ่าวแต่เบิ่งนี่
มาทางใดอีกน้อนี่
พระเจ้าว่าจังไหนอ่านให้ฟังในพ่อเอก
ถ้ายอมรับผมเห็นเป็นลูกเขยแล้ว ถ้าว่างให้น้องอุ๋งอิ๋งโทรมาเล่นนำผมหน่อยนะครับ
นั่น
โอ
อุ๋งอิ๋ง
้
เจ้าขึ้นไปขอเบอร์โทรแล้วไปเนี่ย
เพิ่นทักมาทางเพจแหม โอ้ยว่าสิอ่านข้อความอันนั้น
เดี๋ยวนะไอ้ผมเบิ่งเนี่ยลูกเพิ่นเป็นผู้จังได
รูปเพิ่นนั่น
ผู้ใดเบิ่งลูกเขยข่อยก่อนเด้อ
หน้าอ้วนๆแน่นะ
นี่บ่
เบิ่งหน้า
โอ้อ๋อนี่จะโอ้ ปาด
พระเอกหมอลำหมดตัวนี่บ่ธรรมดานี่
พระเอกหมอลำใจเกินพันฟิล์ม พระเอกหมอลำใจเกินพันฟิล์ม อุ๋งอิ๋ง แต่พี่ว่าเต็มเบิงนี่
นี่พวกผู้บ่าวหมอลำทางไหน
เอาไปให้แม่หน่อยเบิ่งแหน่นั่น
ไม่ได้ ไม่ได้ไปเบิ่งลูกเขยจับเบิ่งก่อน เบิ่งนี่ดิเบิ่งเบิ่งเบิ่งดู
ป้าหนาว
<laughs>
โอ้งานนี้ขอยไปเกี่ยวเด้อตัวไผตัวมัน
แม่นะ200 โลน่ะ
ให้โทรไปหาเพิ่นแหน่เพิ่นว่าคือบ่ได้พิมพ์ไปเนาะ
โทรไปแน่โทรหาเราแน่
เอาเบอร์โทรมาหน่อยขอเบอร์โทรหน่อย
แม่น คือขอเบอร์โทรเพิ่นแหน่เด้อ
โอ้พระเอกหมอลำเพิ่นเด้อนี่บ่ธรรมดาเดะนี่
โอ้ อ่านเป็นบ่
พระเอกหมอลำใจเกิน
บ่ใช่
พันเฟรม ที่แรกว่าแต่แม่นใจเกินร้อย <laughs> ใจเกินพันเฟรม <laughs> พุ่น มาแต่ทางไหนน้อครับพี่น้อง
มาแต่ทางไหนล่ะบัดนี้ ลูกเคยพ่อใหญ่เอกอะ
<laughs> สำหรับไอ้ข้อความก็หลายอยู่ครับ เดี๋ยวสิอ่านแล้วก็สิตอบ แต่ว่ามาพ้อข้อความนี้พอดีเลยก็ เลยจะอ่านข้อความนี้ก่อน แม่หน่อยตะลึง
พาดหัวข่าวเลยไม่หน่อยตะลึง ไม่ได้สุดปลื้ม
ว่ามาลงข่อยอีกแล้ว
ก็มีมาเรื่อยๆล่ะครับ แบบนี้เพิ่นก็ทักมาเรื่อยจะมีผู้หนึ่งผู้ใดก็ โทรมาเรื่อยๆนะ
ไอ้คุ้งนี่ก่อน
อังคุงว่ะ
อังคุ้ง
<laughs> อังคุง
มัน
คอมาเรื่อยๆ
เมียนพ่อผ้าผมดูคือกันอังคุ้งนะ
คอมาแล้วบ่เว้าเดะ คอมาแล้วก็อยู่ซื่อ
เพิ่นวิดีโอคอลพร้อมไหน
วิดีโอคอลตลอด
ของผมสิเว้าดู
เพิ่นว่าจั่งใดก็ว่าหั้น
เอาว่าเมื่อไหร่จะมาทำบ้านให้แม่ผมแม่ผมไม่มีบ้านอยู่แล้ว
<laughs>
ที่นัด <laughs> ของผมสื่อตลอดเลยอังคุง กับคนอีหยังเนาะซื้ออย่างไร
มันมีอยู่ประมาณ3-4 เจ้าเนี่ย
ประมาณ 3-4คนครับ
แม่น
มาดิมาดูแฮงมาดู
<laughs>
โอ้
แต่อันนี้เนาะ
แฟนคลับเป็นแฟนคลับหรอกเนาะ
แม่น
บ่แม่นนะเพิ่นกลับเป็นแฟนคลับเพิ่นก็อดีตละเพิ่นค่อยทักมาหา
อันนี้เพิ่นให้โทรหาเดะ เดี๋ยวสิขอเดี๋ยวสิพิมพ์ไป ขอเบอร์โทรอยู่ดอก
ขอบคุณ ขอบคุณครับขอบคุณโทษเนี่ย
ขอเบอร์โทรหน่อย เพิ่นก็แฟนคลับเนาะเพิ่นติดตามตลอดเดะ
แม่ๆก็เป็นแฟนคลับคนหนึ่งล่ะ แต่ก็ขอบคุณหลายๆเนาะ
แม่นขอบคุณเด้เพิ่นก็ติดตามเด้ กดไลก์กดแชร์ยอดไลก์กันเด้เพิ่นก็ติดตาม มื้อนี้อากาศดีครับมื้อนี้ บ่แดดเลยครับมื้อนี้ ครึ้มตลอด ขอบคุณแฟนคลับ FC ทุกหม้องทุกบ่อนครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับ เข้ามาเบิ่งก็ส่ำพี่น้องให้รางวัลมาลัยล่ะครับ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสอยู่บ้าน ก็มี FC มาหาเรื่อยๆครับมื้อนี้ ตั้งแต่เช้าจนฮอดบ่าย ว่าสิหว่านแหก็ แหอยู่ไสมื้อนั้นหึ แหแองจี้บ่
แม่แรงจี้
อ๋อแองจี้เอาแหกลับแล้ว ปลากำลังขึ้นเลยครับ ว่าสิให้แม่หน่อยหว่านแหใหม่อีกจักรอบหนึ่งบ่
บ่ บ่ว่าง
ใส่คาถา มีต้นโพน <laughs> แม่หน่อยบ่ว่างเดี๋ยวผมว่านเองก็ได้ ผมหว่านแตกดีคือกันเดะ
บ่เคยได้กินนำบ่เทื่อ ไปพาไปอันนั้น
คนบ่เคยเห็นซื่อๆผมคาแต่ถ่ายคลิปถ้าผมบ่ได้ถ่ายคลิปผมหว่าน
พาไปเที่ยวนะ พ่อ
ฮะ ไปไส ไปเมืองบ่ ช่วงนี้ก็ หน้าฝนครับ บางทีก็อยากไป รอจังหวะอยู่ครับว่าสิเห็ดมันสิออกมื้อใดสิไปถ่ายสิไปเก็บเห็ดในป่าอยู่ เห็ดยังบ่ทันออก เห็ดระโงก ดอกใหญ่ๆ เห็ดระโงก เห็ดผึ้ง ช่วงนี้ครับหน่อไม้ก็หลาย หน้าฝน ปลาก็หลายครับ ปลามูลปลาซี อยู่ตลาด
พ่อ
เอาครับ ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
พ่อ
เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า อิหยัง ไปไส เดี๋ยวสิ จบจากคลิปนี้แล้วก็สิขอเบอร์นำเพิ่นอยู่ดอกสิโทรไปหาให้
โอ๊ย
<laughs>
มึงโทรคุยเองเลย
เออ เดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่ง โทรคุยเองเลยเนาะ
ไอ้แมน
ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ